The magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air, allez, allez, allez.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง t e f o n COM อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงรีวิวอัปเดต PES สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก็วันนี้จะมารีวิวอัปเดต PES ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ มาดูกันครับ PES อัปเดตมารอบนี้ประจำวันจันทร์มีอะไรมาใหม่มั่งนะครับ ก็ event mode นะครับ เป็นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของอิตาลีนะครับซีเรีย Challenge ซีเรีย Team Tour ครับ ก็ซีเรีย Challenge นี่ไปเล่น ก็ บอลทองสี่ใบครับรวมๆครับ ก็แข่งกับบทนะครับอันนั้น อันนี้ eFootball ครับ อีเวนต์เป็น Open Challenge ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน จี พี Match Day ก็มีนาโปลีกับอินเตอร์มิลานครับ preset team กับไม่ preset team European Club Championship Home Away preset team ไม่ preset team ครับ เข้าไปเล่นกันได้เลยครับ แจกทองรวม สี่ร้อย ทองนะครับ มาดูในตัวแพ็คครับ ก็ BOX Draw มี Club Star ซิราอิตาลีครับนำทีมมาโดยคูลิบาลีโรนัลโด ฮัตดาโนวิช ลุยอาเบโต้ครับ อิคาดี้ก็มา มีไม่ใช่ของ อิตาลีล้วนนะครับ เป็นนักเตะจากลีกอื่นมาผสมด้วยครับ มีทั้งหมด สามร้อย คนครับบอลดำ สามสิบ บอลทอง เก้าสิบ และบอลเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ Club selection ครับ นาโปลี Club selection INTER MILAN Iconic Moment เอฟ ซี บาร์เซโลนา Iconic Moment บาเยิร์นมิวนิก Iconic Moment ชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ พี โอ ที ดับเบิลยู Worldwide ครับ Player the Week เจลีกก็ยังอยู่ครับ ไปเปิดกันได้เลยครับ แต่ที่เพิ่มมาใหม่ก็มีของนาโปลีกับอินเตอร์มิลานนะครับ Featured Player ของนาโปลีก็หลักๆครับก็เซนเตอร์แบ็กคนนี้เลยครับ ชาวเซเนกัลคาดิดูคูลิบาลีครับ ลอริเย่ก็มาครับ ปีกซ้ายกัปตันทีม แพ็คนี้มีโปลิตาโน่ก็มาครับ ไม่มีผู้รักษาประตูนะครับแพ็คนี้ ก็ไปเปิดกันได้เลยครับ Club selection INTER MILAN นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นฮัตดาโนวิชครับแพ็คนี้โรเมลูลูกากูก็มาครับ ฮาคิมี่ก็มี ลาโตโรมาติเนสครับ บาเลล่า คริสเตียนเอริกเซนครับ อีวานพลิซิก เซนเตอร์แบ็กอย่างบาสโตนี่ก็มี มาดูของรางวัลที่เขาแจกกันนะครับ ก็เป็นอัลฟอนโซเดวิสครับอัลฟอนโซเดวิส เป็นแจกเป็น Club selection ของอัลฟอนโซเดวิสครับว่า Featured เดวิสแจกฟรีครับไปเปิดมาแล้วก็ไปเล่นกันได้เลยครับวันนี้ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ Club selection อัลฟอนโซเดวิสครับ แบ็กซ้ายจาก เอฟ ซี ไบเยิร์นมิวนิกครับ สัญชาติแคนาดา ยังไม่หมดครับก็เป็นที่ใช้ eFootball Point แรกครับ นักเตะมีคนนี้มาครับ เป็นทาง เอ่อโค้ชซิโก้ครับเกียรติศักดิ์เสนาเมือง ไปแลกมากันได้เลยครับสำหรับคนที่ครั้งนั้นเข้ามาให้เล่นก็เล่นไม่ทันหรือไม่มีเวลาเล่นครับ ไปแลกมาได้แล้วครับ เพียง ห้าพัน eFootball Point เท่านั้นครับ สำหรับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เรียบร้อยครับ คลิปนี้เราจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ และคลิปนี้เราจบก็สวัสดีครับ
Magic System, Red One, Shaoki. Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met l'ambiance à gogo. Tous ensemble, on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh.